妈妈不见了 แม่หายไปแล้ว 早上妈妈不见了，关系，晚上妈妈会回来。เมื่อเช้านี้แม่จากไปแล้ว อย่าห่วงเลย แม่จะกลับมาเย็นนี้ 躲猫猫，妈妈不见了。找到了，它就在躲在门后面。เล่นซ่อนหา แม่ไปซ่อนที่ไหน แม่ซ่อนตัวอยู่หลังประตูบานนี้เอง 午睡后，妈妈不见了。别担心，她在厨房冲牛奶。หลังจากหลับไปแล้วแม่ก็จากไป ไม่ต้องห่วง เธอกำลังชงนมอยู่ในครัว 半夜睡觉的时候，妈妈不见了。摸一摸，她就在身边。เมื่อฉันเข้านอนตอนกลางคืนแม่ของฉันก็หายไป ลองคลำหาดู แม่อยู่ข้างกายนี่เอง 在家里，我们总能把妈妈找回来。可是出门的时候，妈妈不见了。อยู่ที่บ้านก็พบแม่ได้เสมอทุกเวลา แต่ถ้าแม่ออกไปข้างนอก ก็หาแม่ไม่พบอีกแล้ว。
所以出门时一定要拉紧妈妈的手，千万别把它弄丢。ดังนั้นเมื่อคุณออกไปนอกบ้านควรจับมือแม่ไว้ให้แน่น อย่าปล่อยมือที่จับแม่ไว้เด็ดขาด 最最幸福的事就是妈妈永远和我在一起。ความสุขที่สุดของฉัน คือมีแม่อยู่ข้างกายฉันตลอดไป ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ